ต้องบอกว่าในเรื่องของการทำธุรกรรมโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งออกนะคะ
ค่ะ
การบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนถือว่ามีความจำเป็นที่ผู้ส่งออกนั้นอาจจะต้องรู้ไว้หรือว่ามีติดตัวไว้ในการทำธุรกิจด้วยค่ะ โดยล่าสุดทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มีการเปิดให้บริการ SCB FX Hedging Service ซึ่งเป็นการบริหารความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ โดยทางด้านของคุณแพทริก ปูเรีย ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานตลาดการเงิน ธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่า สถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอนในปัจจุบัน ส่งผลให้อัตราแลกเปลี่ยนมีความผันผวนสูง การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่า FX Hedging เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ผู้นำเข้าและส่งออก สามารถลดความเสี่ยงและบริหารจัดการรายได้และต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะจึงได้เปิดให้บริการ SCB FX Hedging Service บริการรับจัดการบริหารความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ โดยธนาคารจะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการบริหารความเสี่ยงที่ตัดสินใจให้ลูกค้าเลือกจังหวะเวลาและเครื่องมือในการทำ FX Hedging เพื่อบริหารความเสี่ยงตามดุลยพินิจ ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ได้สร้างมิติใหม่เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และเป็นธนาคารเพียงแห่งเดียวที่ให้บริการในปัจจุบัน โดยตั้งเป้าหมายผู้ใช้บริการ SCB FX Hedging Service จำนวน 100 ราย ภายในปี 2564 และเติบโต 100% ในปี 2565 ค่ะ โดยผู้ประกอบการที่ต้องการใช้บริการจะต้องเป็นลูกค้าประเภทนิติบุคคลไทย ที่ดำเนินธุรกิจนำเข้าและส่งออกเท่านั้น สำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคาร สามารถติดต่อผู้จัดการสัมพันธ์ที่ดูแลท่าน เพื่อขอรับบริการได้โดยตรงสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้บริการของธนาคารมาก่อน จะต้องได้รับการพิจารณาจากหน่วยงานสินเชื่อของธนาคาร ก่อนทำธุรกรรม สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.scb.co.th หรือว่าโทร 025445800 ค่ะ
มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลแล้วก็บริหารจัดการให้นะคะ จะได้จำกัดความเสี่ยงลงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ค่าเงินบาทนั้นมีทิศทางอ่อนค่า แล้วก็มีจังหวะของการแข็งค่านะคะ ความผันผวนนี้ถ้าหากว่าจับจังหวะถูก อาจได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่ถ้าหากว่าจับจังหวะผิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะขาดทุนมหาศาลเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็สามารถใช้บริการจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ได้แล้วค่ะ